สปีได้พี่น้องสิมาอุปลาพี่น้องปลาถึกสะดุ้งพี่น้อง มีปลาอันนะขะแยงปลาลดพี่น้องเอ้ยปลาลดน้อยปลาพันธุ์ถึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ร้านไปตึกสะดุ้งเขาจะเอามาให้อุสิอุพี่น้องอุน้ำหน่อยๆพี่น้อง ข่อยก็เอาเครื่องหอมลงใส่เครื่องหอมตำบ่โลโคเคหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตำบ่หมุ่นปานใดหั้นนะบ่โลโคเคหั้นนะก็เอาลงใส่ พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดกพี่น้องเอาลงใส่ อุแห้งพี่น้องอุน้ำน้อย ตามด้วยเกลือพี่น้องเกลือรสชาติเนาะให้มีรสชาติจังนัวจังแซ่บพี่น้องเอ้ย ตามด้วยชูรสพี่น้อง ชูรสจวกๆลงไปใส่ ข่อยสิอุใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องนี่หน่อไม้ส้ม ตั้งอันน่ะมะขามพี่น้องบ่มีมะขามใส่หน่อไม้ส้มมันก็แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย สไตล์ข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยใส่ลงไป ตามลงด้วยน้ำล้างโคกพี่น้องน้ำล้างโคกตามลงไปตามลงไป แล้วก็มาคาว่าโคเคียเบิ่ง น้ำส่ำนี้พอดีเนาะพอดีสุกพอดีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยปลาลดกับปลาน้อยเนาะมันก็สุกไวอยู่ดอกพี่น้อง มันใกล้อยากสุกแล้วข่อยสิเอาผักขะแยงลงใส่เนาะไปอุไว้ซะก่อนเนาะ ใกล้อยากสุกซะก่อนจะเอาผักขะแยงลงใส่มันจั่งหอมสีสันผักขะแยงมันจั่งสวยพี่น้อง นี่ บ่อยากซิมกะว่า สมควรแล้วพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็ไปข้างไฟพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ยมาข้างใส่แล้วก็เอาฝาอัดพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยก็สุก ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องนี่หน้าตาหน้าตา อุปลาน้ำหน่อยใส่อันนั่นน่ะ หน่อไม้ส้มพี่น้องโอ๊ยเกือบสิคิดบ่ออก <laughs> โอ๊ยอุปลาน้ำหน่อยใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วข่อยก็เติมด้วยผักขะแยงพี่น้องเอ้ยเอาผักขะแยงคัดท้าย เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้อง เอาลงใส่นี่เอาลงใส่ มันแซ่บมันนัวแล้วก็กินได้เลยพี่น้องเอ้ยข้อยบ่ได้มีพิถีพิถันบ่ได้มีบทร่ำบทเรียนเรื่องทำอาหารเลยพี่น้อง ชมนำข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้ออาหารบ้านๆบ้านๆ แล้วก็อัดไว้ปะแป๊บหนึ่ง เปิดเบิ่งยามมื้อแลงเปิดเบิ่งยามมื้อเช้าเปิดเบิ่ง หน้าตาสิสวยพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว ชิมเบิ่งรสชาติก่อน ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย คือมาแซ่บแท้น้อบัดนี้น้อ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟบัดนี้พี่น้องตักเสิร์ฟ พร้อมหม่ำพร้อมหม่ำพี่น้องพร้อมหม่ำมาเด้อมาเด้อ อุปลาแห้งอาหารเช้ามื้อนี้พี่น้องมามามา มีปิ้งอั่วนี่พี่น้องปิ้งปลาส้มนี่แล้วก็ปิ้งปลาแห้งนี่เด้อพี่น้องมามากินนำกันพี่น้องกินข้าวนำข่อยเด้อ แซ่บๆเช้านี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ อร่อยอร่อย นำข่อยนำข่อย โอ้ยงัวก็ได้ หม่ำใส่กับข้าวสวยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ